สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดดาบหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านแล้วก็มีดพระขันหลวงพ่อเดิม ควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ ด้ามรวมฝัก 23 นิ้วกว่านะคะ ดาบหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดาบมีดดาบเก่ามีดดาบแก่นะคะ เก่าแก่มากๆเลยอายุต้นๆนะคะ ทุกท่านมีดยุบต้นๆนะคะ ดาบนะคะเพราะว่า90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ดาบของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝัก 23 นิ้วกว่าๆเฉพาะใบ 12 นิ้ว นะคะ เฉพาะใบก็ 12 นิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดูความสวยงามดูความเก่าแก่เนาะไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยภูมิปัญญาของ สมัยปู่ย่า ตายายเรานะคะ ทุกท่านนะคะ ปู่ย่าตายายเรา จะนิยมนะคะ ทุกท่านนะคะนิยมหวายแล้วก็เชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะที่จะเป็น รัดด้วยอลูมิเนียมหรือว่าทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านก็จะใช้ หวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้มีดดาบเล่มนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นของชาวไร่ชาวนาเนาะท่าน ออกป่าออกดงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ขึ้นห้วยลงเขานะคะ ท่านก็จะพกของท่านไปนะคะ เดินป่านะคะ คนสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านท่านจะนิยมเดินป่านะคะ ขึ้นเขาแล้วก็ จะไปไหนท่านก็จะเอาใส่ ผ้าขาวม้าของท่านนะคะ ทุกท่านนะคะใส่ผ้าขาวม้าเนาะใส่ย่ามนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกกระเป๋านะเขาเรียกย่ามนะคะ ทุกท่านนะคะ คุณตาท่านรักของท่านมากเลยนะคะ แล้วก็ตกมาเป็นของลูกของหลานท่านเนาะเพราะว่าท่านอายุมากแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านอายุมากแล้วแล้วก็หลงลืมแล้วก่อนที่ท่านจะหลงลืมท่านก็จะให้ลูกหลานท่านไว้เนาะเพราะว่าท่านแก่มากแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ90 ปีแล้วนะคะ มีดดาบเล่มนี้มาดูชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ มีความเก่าความแก่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดก็สวยนะคะ ทุกท่าน ใบมีดสวยงามมากๆเลยนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านนะคะ ใบมีดนะคะ มีดเก่ามีดแก่ก็เป็นเช่นนี้นะคะ ก็จะผ่านการใช้งานมายาวนานนะคะ มีด หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ ให้หลวงพ่อลุ่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนแน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็รอยจานตรงนี้ไว้เนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะรอย จานไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยลงคาถาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย ลายโบราณนะคะ ลายเสมาเปลวเพลิง แต่ก็เป็น จะเป็นเถาวัลย์เนาะเป็นลายโบราณน้ำเรียกว่าลายโบราณก็แล้วกันนะคะ ทุกท่าน ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจชอบดาบนะมีดดาบนะคะทุกท่านเลยค่ะ ฝักก็จะเก่าแก่มากๆเลยนะคะ <laughs> น้ำก็รีวิวให้ยาก ให้ทุกท่านดูได้ยากหน่อยนะคะเพราะว่าเขายาวมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีความยาวเนาะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจ ทักทายมาหาน้ำนะคะ ราคาไม่สูงมากนะคะทุกท่านราคาจับต้องได้บูชาได้นะคะ ท่านใดอยากได้ครอบครองเป็นเจ้าของนะคะทุกท่านโทรมาหาน้ำได้เลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้น้ำก็จะ ให้ทุกท่านได้รับชม ด้ามรวมฝัก14นิ้วนะคะมีดพระขันแล้วก็มีดพระขันมีดครูบาอาจารย์นะคะ มีด เขาเรียกมีดพระขันนะคะเวลาเขาจะไหว้ครูหรือว่าเอาไปทำน้ำมนต์นะคะทุกท่านนะคะ ด้ามงาสวยงามมากๆเลยด้ามเก่าด้ามแก่นะคะทุกท่านเป็นมีดพระขันเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่ในตัวนะคะทุกท่านนะคะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะ จ้ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีดพระขันนะคะทุกท่านเลยค่ะ เวลา เขาจะไหว้ครูหรือว่านักร้องดีเกหรือนักแสดงนะคะทุกท่านที่เขาไหว้ครูนะคะท่านจะ เขาจะเอาไปทำน้ำมนต์นะคะเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเงางามนะคะทุกท่านใบมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่เนาะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ งาเก่างาแก่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ งานี้ก็จะเป็นงาขาวคือ งาขาวๆนี่คือเป็นช้างที่ ยังเด็กอยู่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ บางเล่มก็จะเป็นงาที่แดงผ่านการ ใช้งานมายาวนานแล้วก็เป็นงาแก่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้คือมีดควานช้างค่ะทุกท่านด้าม ขออภัยค่ะน้ำลืมวัดว่าให้ดูว่ากี่นิ้วนะคะด้ามรวมฝักของพระขัน14นิ้วแต่เฉพาะใบมีดก็9นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรามารับชมมีดควานช้างกันนะคะ มีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะด้ามรวมฝัก16นิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม้พยูงนะคะทุกท่านเลยค่ะ มารับชมทั้งในกันนะคะ แห้งแกร่งเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายน่องสิงสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดก็จะเป็นมีดเงางามนะคะ มีดอาถรรพ์มีดศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านที่เขาจะเอามาหล่อหลอมตีเป็นใบมีดนะคะ จะมีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางเล่มก็จะอาจเป็นเลสนะคะ แต่มีดเล่มนี้เงางามค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ น่องสิงนะคะ ข้างก็แน่นค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ถ้าท่านใดอยากบูชามีดแนวควานช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แอดไลน์มาหาน้ำโทรพูดคุยได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมให้ดู อีกก็ได้ค่ะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หนามากๆเลยสันมีดก็หนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ แอดไลน์มาหาน้ำเลยนะคะ หรือว่าอยากพูดคุย เรื่องราคาค่ะ ต่อรองพูดคุยกันได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สนใจทักทายมานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ